สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้แอบมาเที่ยวสวนคุณผู้ชม มาชมบรรยากาศตอนนี้ครับ ประมาณเที่ยงวันนะคุณผู้ชม วันที่ 7 มกราคม 2568 มาชม ยางพาราเราครับนี่สองถ้วยนะครับ เต็มหมดแล้วครับคุณผู้ชม ไอ้ต้นนี้มันก็ไม่ออกนะคุณผู้ชม มันยางไม่ออก เขาเรียกมันตายนึ่งนะ แต่ถ้าทิ้งไว้ประมาณสักปีสองปีมันก็ออกอยู่นะน้ำยางครับ พักยางไปก่อน แต่ต้นนี้เนี่ยถ้าต้นไหนออกออกเยอะนะคุณผู้ชมดูครับดูเนี่ย นี่สามถ้วยนะคุณผู้ชมตัวนี้นะ นี่สามถ้วยเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะ ถามน้องๆว่าพรุ่งนี้คงจะเอายางไปจำหน่ายไหมนะครับคุณผู้ชมไปจำหน่ายโรงงานนี่คุณผู้ชมนี่ อันนี้ต้องหนักมากต้องเอาไม้ค้ำนะครับคุณผู้ชม บรรยากาศตรงนี้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชม โอ้ รู้สึกว่า ผมก็ปลูกแถวแถวริมห้วยผมก็จะปลูกพวกเงาะนะครับ แล้วก็มังคุดนี่คุณผู้ชม นี่เงาะมังคุด นี่คุณผู้ชมมังคุดแล้วก็ทุเรียนเนี่ยครับในต้นหน้านั้นทุเรียนสูงประมาณเกือบ5 เมตรนะ ให้เทวดาเฝ้าคุณผู้ชม <laughs> ไม่ได้รดน้ำอะไรมากมายครับ ปลูกริมห้วยเนี่ยก็ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาตินะคุณผู้ชม เนี่ย ถ้าจะรดน้ำก็นู่นนะครับรดน้ำนิดหน่อยก็นู่นเดือนสองเดือนเท่านั้นเองครับ เดือนมีนา แล้วก็เมษานะถึงจะลดนะตอนนี้ไม่ลด ปล่อยให้เขาแบบว่า ทนสภาพ โดยธรรมชาตินะถ้าทำให้เขาเป็นไม้ป่านะครับ ฝึกนิสัยเขาก็จะเริ่มเก่งเริ่มแกร่งนะคุณผู้ชม ถ้าเราลดตลอดเนี่ยเขาจะอ่อนแอนะคุณผู้ชม เขาจะไม่เก่งนะครับคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวผมคงจะเดิน ทางไปที่สวนอำเภอเวียงสานะครับ ไอ้ต้นนี้มันแตกนะ มันยางไม่ออกนะนี่คุณผู้ชม แล้วก็ทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวสักพักมันก็จะออกนะ นี่แบบนี้นะ มันก็ใช้ได้อยู่นะฮะ มันก็จะออกเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม อ่ะคงจะลาคุณผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปที่ สวนยางอำเภอเวียงสาต่อครับ วันนี้เรามอเตอร์ไซค์มาคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ล่ำลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับมาเที่ยวสวนวันนี้ครับ